สงครามเนี่ยระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะ เริ่มมีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าเราวิเคราะห์นะครับ ย้อนหลังไปถึงประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า เดิมทีนั้นเนี่ย ประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศที่ อยู่ระหว่างรัสเซียกับยุโรปตะวันตกนะครับซึ่งมีอยู่หลายประเทศ เช่น เอสโตเนียนะครับลิทัวเนียอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของสหภาพโซเวียต เสร็จแล้วพอ ทางสหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยมีการ เรียกว่าล่มสลาย ประเทศเหล่านี้ก็แตกออกมาเนี่ยแล้วครับตั้งตัวเนี่ยเป็นอิสระนะครับ แยกออกมาเป็นประเทศ ที่มีอิสรภาพ แล้วหลายประเทศเนี่ยก็ได้มีการ หันเข้าไปนะครับ เข้าไปซบเข้าไปอยู่เนี่ยนะครับกับทางฝั่งยุโรปตะวันตกก็คือทางฝั่งที่เราเรียกว่า EU นอกจากนี้เนี่ยนะครับนอกจากเนี่ยในทางเศรษฐกิจเนี่ย ประเทศเหล่านี้เข้าไปร่วมอยู่ใน EU แล้วเนี่ย ในทางการทหารเนี่ยนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยก็เข้าไปร่วมกับขบวนการเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม NATO อีกด้วย ทีนี้การเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม NATO นั้นเนี่ยนะครับ เดิมนั้นเนี่ยนะครับในระหว่างที่มีการเจรจา ในจังหวะที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนั้นเนี่ย ความต้องการของทางสหรัฐในขณะนั้นเนี่ยคือต้องการที่จะให้ โซเวียตในสมัยประธานาธิบดีโกบาชอฟเนี่ย ปล่อยมือ เยอรมันตะวันออกเนี่ยเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการสื่อ ข้อมูลไปยังประธานาธิบดีโกบาชอฟเนี่ยว่า ถึงแม้ว่าสหภาพโซเวียตล่มสลายและประเทศเหล่านี้เนี่ยแยกออกเป็นอิสระก็ตามเนี่ยนะครับ นาโต้เองเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะมีการขยายอาณาเขตไม่ขยายประเทศที่จะเป็นสมาชิกเนี่ย ล้ำเข้าไปนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับใช้คำว่าแม้แต่1นิ้วนะครับเดิมเนี่ยใช้คำว่าแม้แต่1นิ้ว แต่ว่าในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยพอหลังจาก พ้นจากประธานาธิบดีจอร์จบุชผู้พ่อนะครับ ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการผลักดันนะครับกระตุ้นเนี่ยนะครับให้ประเทศเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของสหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยเวลานี้พอแตกออกมาเนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็ก ก็กระตุ้นเนี่ยให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกของทาง EU แล้วก็เป็นสมาชิกของทาง NATO ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ ในการดำเนินการ เรียกว่าชิงพื้นที่ของนาโต้นั้นเนี่ย รัสเซียเนี่ยหลังจากสมัยของประธานาธิบดีกอร์บาชอฟก็ต่อมาเป็นประธานาธิบดีเยลซินเนี่ยนะครับ ก็เป็นรัสเซียซึ่งไม่เข้มแข็ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นาโต้เนี่ยมีการขยายพื้นที่รุกเข้าไปเรื่อยนั้นเนี่ยรัสเซียเองถึงแม้ว่า ไม่ชอบใจ ก็ไม่มีความสามารถที่จะไป ยับยั้งไม่มีความสามารถที่จะไป เหมือนกับแสดงพลังอำนาจเนี่ยให้นาโต้มีการชะลอการดำเนินการเช่นนั้น เวลานี้เหลือประเทศนะครับหลักเนี่ยนะครับซึ่งกั้นอยู่เนี่ยระหว่าง นาโต้แล้วมีสมาชิกใหม่ซึ่งเป็นประเทศที่เป็น อดีตของสหภาพโซเวียตเนี่ยกับรัสเซียเนี่ยนะครับมีประเทศหลักอยู่แค่ สัก 3-4 ประเทศด้วยกัน ก็คือประเทศ ชื่อว่าเบลารุส ประเทศยูเครน ประเทศมอลโดวาแล้วก็ประเทศจอร์เจียครับ แต่เนี้ย ประเทศที่ใหญ่ มากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือยูเครน ยูเครนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่ ในแง่ของพื้นที่เนี่ยของยุโรปเนี่ยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2เลยนะครับ อันดับ2รองจากรัสเซียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยมีพื้นที่ประเทศเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยด้วยซ้ำครับ แล้วก็ มีประชากรเนี่ยเยอะอยู่ทั้งหมดที่เกือบจะ43ล้านถึง44ล้านคนทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ เรียกว่าศักยภาพนะครับแล้วในแง่ของความสำคัญเนี่ยของยูเครนเนี่ยในฐานะที่เป็นแหล่งของพวกแร่ธาตุที่สำคัญและเป็นแหล่งที่มีการเพาะปลูกที่สำคัญเนี่ยของยุโรปเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ยูเครนเนี่ยเป็นที่หมายปองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ในแง่ของทางรัสเซียนะครับ เขาก็มีข้อกังวลมากเป็นพิเศษเนี่ยว่าถ้าหากว่าเกิดยูเครนเนี่ยหันไปเข้ากับนาโต้ได้เมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีประเทศที่เป็นกันชนอีกต่อไปแล้วนะครับกลายเป็นว่าขอบเขตในการทำการของทางนาโต้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเนี่ยประชิดพรมแดนของรัสเซียได้เลยด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับทางรัสเซียเนี่ยในสมัยของประธานาธิบดีปูตินเนี่ย จึงมีความอ่อนไหวเนี่ยนะครับต่อการที่ยูเครนเนี่ยจะเข้าไปร่วมกับนาโต้เนี่ยอย่างมาก และนี่ยูเครนเองเนี่ยนะครับ ในช่วงเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็มีการเลือกตั้งนะครับมีใช้ระบอบประชาธิปไตย แล้วการเลือกตั้งของทางยูเครนนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่า โดยพลังอำนาจนะครับในการลงคะแนนเนี่ยของคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาก็กระตุ้นนะครับแล้วก็ไปเลือก ประธานาธิบดีที่ชื่อว่าเซเลนสกี้นะครับซึ่งก็เป็นคนเรียกว่าคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นคนที่มีแนวคิดเนี่ยที่จะต้องการจะหันเหยูเครนเนี่ยเข้าไปร่วมกับสมาชิกเป็นสมาชิกของยุโรปสมาชิกของ EU แล้วก็เข้าเป็นสมาชิกของนาโต แต่ว่าตรงนี้นะครับทางยูเครนเนี่ยไม่ได้คำนึงถึง ปัญหาที่ว่าทางรัสเซียโดยเฉพาะยิ่งกรณีของประธานาธิบดีปูตินนั้นเนี่ย ในลักษณะอย่างนี้เขามองว่าเขายอมไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับต่อรัสเซียเนี่ย ไปอีกยาวนานด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับพอทางยูเครนโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้มีท่าทีที่จะไปเข้ากับทางนาโต้เนี่ย ทางรัสเซียเนี่ยจึงได้ตัดสินใจนะครับที่จะบุกเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะผมมีความเข้าใจนะครับพยายามที่จะกดดันเนี่ยอาจจะต้องการที่จะมีการเจรจาให้ ยูเครนนั้นเนี่ย เปลี่ยนจากสภาพประเทศที่จะหันไปฝักใฝ่ยุโรปเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นประเทศซึ่งมีความเป็นกลาง อย่างแท้จริงเนี่ยมากขึ้น ทีนี้การ สู้รบเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามัน มีการใช้กำลังนะครับ ในแง่ของกำลังอาวุธกำลังทางทหารเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยขบวนการในการใช้กำลังอาวุธอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในตะวันออกกลางนะครับหรือในหลายๆพื้นที่ของโลกเนี่ยมันยัง เรียกว่าเกิดขึ้นไม่มากนะจำนวน อะไรขีปนาวุธระเบิดอะไรที่ใช้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ถึงกับเรียกว่าบวกลบแล้วมันไม่ใช่เป็นจำนวนที่ใหญ่โต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ คือเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศตะวันตกเนี่ย มีการ ออกมาตรการเนี่ยนะครับเพื่อที่เขาหวังนะครับว่าจะเป็นมาตรการที่จะทำให้ประเทศรัสเซียเนี่ย เกิดความเดือดร้อน ในทางเศรษฐกิจในทางสังคม แล้วไอ้ความเดือดร้อนอันนี้มันจะแผ่ซ่าน รุนแรงมากพอเขาหวังนะครับว่ามากพอเนี่ยที่จะทำให้ประชาชนคนรัสเซียเองเนี่ยถึงวันหนึ่งเนี่ยก็จะโยนปูตินเนี่ยทิ้งออกไป หรือไม่ก็จะทำให้ปูตินเนี่ยนะครับเนื่องจากเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ย จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะยุติสงคราม นี่ ปัญหาอย่างนี้ครับคือถ้าเราดูนะครับแล้วอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คือถ้าเราเข้าใจนะครับในแง่ของบริบทเนี่ย ความคิดแล้วเหตุผลในการที่ ประธานาธิบดีปูตินตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปในยูเครนอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่า ต่อให้เจ็บ ต่อให้ปวด แล้วก็ต่อให้ประชาชนชาวรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับมีความเดือดร้อนอยู่พอสมควรอย่างไรก็ตามเนี่ย ประธานาธิบดีปูติน เวลานี้เนี่ยนะครับไม่มีทางเลือกเขาจะต้องเดินต่อจนกระทั่งมีข้อยุติ นะครับจะต้องมีข้อยุติในทางการทหารซึ่งเวลานี้รัสเซียเนี่ยมีการ กำหนดเงื่อนไขนะครับในการเจรจาที่จะมีการยุติสงครามเนี่ยเอาไว้เนี่ย4ข้อด้วยกัน เงื่อนไข สองข้อที่เวลาที่ดูแล้ว รับได้ง่ายที่สุดก็คือว่ามีการยุตินะครับการสู้รบกันแล้วก็ มีการ แก้รัฐธรรมนูญนะครับของยูเครนเนี่ยเพื่อที่จะกำหนดออกไป ให้ชัดเจนไปเลยว่า ยูเครนเนี่ยจะไม่ไปฝักใฝ่ นะครับประเทศอื่นนะครับไม่ฝักใฝ่เข้านาโต้อะไรเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้มาถึงวันนี้เนี่ยก็ตระหนักแล้วว่าไอ้ความฝันของเขาที่จะไปเข้านาโต้นี่มันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วล่ะนะครับ แล้วไอ้การที่ไปทำความฝันอย่างนี้เนี่ยให้เป็นความจริงเนี่ยเวลานี้คนของเขานี่ก็เดือดร้อนมากมีคนเนี่ยอพยพออกไปเนี่ยนะครับจากยูเครนเนี่ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วขณะนี้เกือบ3ล้านคน แล้วมีการประเมินนะครับว่าถ้าการสู้รบเนี่ยยังเดินหน้าต่อไปเนี่ยคนที่อพยพเนี่ยอาจจะมีมากถึง 4-5 ล้านคน ซึ่งเป็นภาระนะครับเวลานี้เนี่ยเป็นภาระในด้านทางการเงินเนี่ยต่อยุโรปเนี่ยต่อประเทศที่เป็นผู้รับเนี่ย โปแลนด์โมลโดวาหรือประเทศข้างเคียงเนี่ยเป็นภาระอย่างมากทีเดียว แต่มี2เงื่อนไขครับเกี่ยวกับพื้นที่ที่เวลานี้เนี่ยนะครับ ทางรัสเซียเนี่ย ได้เข้าไปครองพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยทั้งในแง่ของแหลมไครเมียแล้วก็ในแง่ของพื้นที่ที่มีการเรียกว่ามีการแข็งข้อนะครับมีการประกาศตัวเป็นอิสระเนี่ยที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับซึ่งรัสเซียก็บอกให้ทางยูเครนเนี่ยยอมรับว่าให้มีการแยกตัวออกไปได้ซึ่งไอ้ตรงนี้ในการเจรจาเนี่ยอาจจะจบได้ยากสักนิดหนึ่ง แต่ผมเองยังคาดนะครับว่าการเจรจาเนี่ยน่าจะมีข้อยุตินะครับได้เนี่ยอาจจะน่าจะภายในสัปดาห์หน้า นะครับ แต่ปัญหาขณะนี้คืออย่างนี้ครับคือไอ้มาตรการเนี่ยในการ sanction เนี่ยของทางประเทศตะวันตกเนี่ยต่อ รัสเซียเนี่ย เป็นมาตรการ sanction ที่หนัก เป็นชุดใหญ่ แล้วมีความรุนแรงที่สุดเนี่ยนะครับที่เคยใช้มา แล้วไม่เคยใช้ใน มาตรการลักษณะอย่างนี้เนี่ยกับประเทศซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เท่ากับรัสเซียมาก่อน มาตรการที่เขาใช้เนี่ยนะครับมีสองสามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือว่าการชำระเงินเนี่ยโดยใช้ผ่านระบบ ดอลลาร์ซึ่ง คุมโดยสหรัฐเขาไม่ให้ ทางรัสเซียใช้เขาก็ยกเว้นนะครับยกเว้นการ ค้าขายที่เกี่ยวข้องกับก๊าซเกี่ยวข้องกับน้ำมันหรือเกี่ยวข้องกับอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วสองเนี่ยนะครับก็ ทาง ประเทศตะวันตกไอ้ทุนสำรองเนี่ยนะครับซึ่งทาง รัสเซียเนี่ยธนาคารชาติรัสเซียเนี่ยมีอยู่กับประเทศตะวันตกเนี่ยเขาก็ยึด เอาไว้นะครับเลยกลายเป็นว่าเวลานี้เนี่ยนะครับประเทศรัสเซียเนี่ยธนาคารชาติเองก็ไม่สามารถที่จะดูแลค่าเงินตัวเองได้ เงินทุนสำรองที่มีอยู่เวลานี้ก็โดนยึดเอาไว้เนี่ยนะครับซึ่งก็คงจะยึดชั่วคราวแต่ว่ามันกำลังทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตครับ ในทางการตลาดเงินเนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ยภายในสิ้นเดือนมีนาแล้วก็ต้นเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าประเทศรัสเซียเนี่ยจะมีปัญหาไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้ตามปกติ แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิด ปัญหาใหญ่โตเนี่ยต่อตลาดทุนเนี่ยในประเทศตะวันตก ประการที่2ครับคือไอ้การที่ไปล็อกไม่ให้ รัสเซีย เนี่ยสามารถที่จะมีการค้าขายได้สะดวกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เวลานี้เนี่ยการซื้อ สินค้าบางอย่างเนี่ยนะครับจากรัสเซียเนี่ยทำได้ยาก รัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากน้ำมันแล้วก๊าซธรรมชาติแล้วเนี่ย รัสเซียเป็นผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ครับรายอันดับต้นๆของโลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตเนี่ยในแง่ของ สินค้าที่เป็นอาหารเนี่ยนะครับอยู่หลายตัวที่เป็นอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ยูเครนเองเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ผลิตอาหารในอันดับต้นๆของโลก แต่บัดนี้นะครับ ในขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการขนส่ง สินค้าเนี่ยออกจากยูเครนเนี่ยต้องอาศัยทางทิศใต้คือผ่านที่เขาเรียกว่าทะเลดำแล้วทะเลดำตรงนี้ขณะนี้นะครับทางรัสเซียเนี่ยมีการคุมทะเลอยู่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรือขนส่งสินค้านะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปรับสินค้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีนะครับข้าวโพดน้ำมันที่ใช้ในการทำอาหารเนี่ยนะครับซึ่งใน ยูเครนนั้นคือน้ำมันที่มาจากเมล็ดทานตะวันเนี่ย เวลานี้ขนส่งออกไม่ได้ นี่ก็เป็นปัญหาและทำให้ราคาอาหารทั่วโลกเวลานี้กำลังขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าหากว่าการ เจรจาเนี่ยยังไม่มีข้อยุติโดยเร็วเนี่ย มันจะทำให้ฤดูการเพาะปลูกเนี่ยในยูเครนเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะต้องเริ่มต้นเนี่ยในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็คือในเดือนเมษาและในเดือนพฤษภาที่กำลังจะถึงเนี่ยเดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าคนมาง่วนนะครับทำแต่สงครามหรือไม่ก็คนยังอพยพแล้วก็ยังไม่กลับมาถิ่นฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นการหว่าน พืชในฤดูการเพาะปลูกใหม่เนี่ยอาจจะติดขัดถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับราคาอาหารโลกเนี่ยก็จะกระเพื่อมสูงขึ้นเนี่ย ไปอย่างน่ากลัวทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เนี่ยสภาพของ สงครามเนี่ยมันกระทบทั้งในด้านตลาดทุนตลาดเงินนะครับแล้วก็ในแง่ของ ราคาปุ๋ย แล้วก็ราคาอาหารซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันถ้าการ เจรจาหาข้อยุติยังไม่สามารถกระทำได้รวดเร็วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มันยืนยาวต่อเนื่องเนี่ยนะครับไปตลอดปี 2565 ที่สำคัญคือ ต่อให้สมมติเกิดมีการเจรจาหยุดยิงนะครับมีข้อตกลงอะไรกันได้เนี่ยระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แต่ เดาได้นะครับว่าประเทศตะวันตกเนี่ยก็คงยังไม่รีบร้อนนะครับที่จะไปยกเลิกไอ้มาตรการ sanction มาตรการลงโทษเนี่ยนะครับในทางเศรษฐกิจเนี่ยโดยเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลักษณะของขบวนการในการคลี่คลายตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังมีข้อติดขัดเนี่ยอยู่ตลอดปี 2565
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าศาลโลกเองก็มีแบบความเห็นร่วมกันว่าอยากจะให้รัสเซียเองเนี่ย หยุดยิงหยุดเข้าไปใช้สถานทางวิธีการทางทหารกับยูเครนน่ะตรงนี้นี่จะเป็นปัจจัยหนึ่งได้ไหมคะที่ทำให้สถานการณ์อาจจะยุติโดยเร็วขึ้น
ศาลโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีผลได้เนี่ยก็ต่อเมื่อประเทศนั้นเนี่ยยอมรับ
อืมค่ะ
อย่างหลายกรณีเนี่ยนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ค่ะ
มีประเทศที่ไปฟ้องต่อศาลโลกเนี่ยฟ้องสหรัฐ แล้วฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลโลกก็มีข้อตัดสินออกมา
ค่ะ
สหรัฐก็ทำเฉย ศาลโลกก็ไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรเพราะศาลโลกไม่มีกองกำลังทหารที่จะไปทำอะไรได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือประการแรกเลยเนี่ย การเจรจาเนี่ยนะครับต้องเปิดใจ แล้วสองนั้นเนี่ยนะครับประเทศนาโต้เนี่ยควรจะยุตินะครับการส่ง พวกอาวุธเนี่ยนะครับข้ามไปทางบกเนี่ยข้ามพรมแดนจากโปแลนด์จากประเทศโมลโดวาเนี่ยนะครับจากรูมาเนียเนี่ยเข้าไปยังยูเครนเพื่อจะทำให้กระบวนการในการเจรจาเนี่ยมันมีข้อยุติได้
ค่ะ
นี่กลับมาถามว่าในแง่ของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ว่ามันจะมีข้อ กังวลที่จะต้องมีการวางแผนอย่างไร ผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือ ขณะนี้นะครับในแง่ของ เศรษฐกิจเนี่ยในระดับ SME นะครับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยนะครับแล้วก็ในระดับรากหญ้าที่ผ่านมาเนี่ย ผลกระทบเนี่ยนะครับจากโควิดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะฟื้น ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยได้ดีเท่าที่ควร ตรงนี้เป็นปัญหาซึ่งบัดนี้ก็ยังไม่แก้แล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยมองไปจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะปีหน้าเนี่ยบางส่วนด้วยซ้ำเนี่ย นโยบายของจีนเนี่ยที่เขาใช้นโยบายที่เรียกว่า COVID Zero คือไม่ยอมให้ มีการแพร่ได้เลยเนี่ยพยายามจะหาทางเบรกพอเบรกปุ๊บเพราะถ้าเกิดมีการแพร่ปุ๊บก็ล็อกดาวน์นะครับใช้มาตรการแบบเข้มเลยอย่างนี้เนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจีนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรอก เพราะว่าคนเขาเยอะมาก แล้วก็ไอ้จำนวนห้อง โรงพยาบาลมันน้อย เขาก็รู้ว่า ถ้าหากว่าเกิดจำนวนคนติดโควิดแพร่กระจาย ต่อให้มีจำนวนที่อาการหนักเนี่ยเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับแต่จำนวนประชากรเขาเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ไอ้โรงพยาบาลของเขาเนี่ยรองรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะฟื้นในเรื่องของท่องเที่ยวนะครับที่จะทำให้เกิดขึ้นมาโดยเร็วเนี่ย จากตลาดใหญ่ที่สูงเราเนี่ยคือตลาดจีนเนี่ยมันทำได้ยากครับ นอกจากนี้เนี่ยในขณะนี้เราจะพบนะครับว่าเรามีปัญหาในการส่ง สินค้าเกษตรเนี่ยไปที่จีนขณะนี้ปัญหาที่มีมากเนี่ยคือการส่งลำไยอบแห้งนะครับ เรามีการผลิตลำไยอบแห้งเป็นที่นิยมแล้วจีนก็มีการซื้อเป็นประจำจำนวนส่งออกเนี่ยของลำไยอบแห้งที่ทำในเมืองไทยเนี่ย คือผลิต100เนี่ยส่งออกถึง70นะครับ ส่งออก 70% ของจำนวนที่ผลิตเวลาเนี้ย ส่งออกไม่ได้ติดขัด นะครับทางจีนเนี่ยยังมีมาตรการอะไรต่างๆซึ่งยังทำให้ ลำไยจากไทยเนี่ยไม่ได้ไป นอกจากนี้เนี่ยเรากำลังจะเผชิญนะครับว่าในอนาคตอีกไม่กี่เดือนนี้เนี่ยมันจะมีทุเรียนที่ตัดออกมา จำนวนโอเป็นแสนแสนตัน แล้วถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะไปเคลียร์ปัญหาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะปัญหาจะเกิดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับกับประเทศจีน มันก็จะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีปัญหาใหญ่โตอีกเช่นเดียวกันคือขายสินค้าไม่ได้ ในปีนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยอาจจะพบว่าราคาสินค้านี่ดีขึ้นอาจจะดีอกดีใจนะอาจจะพบว่าราคาข้าวเนี่ยครับอาจจะขยับขึ้นหน่อยราคาข้าวโพดเวลานี้ก็วิ่งแล้วนะครับราคาสินค้าเกษตรอื่นเนี่ยนะครับน้ำมันปาล์มอะไรเวลานี้ก็สูงขึ้นไป อาจจะดีอกดีใจนะครับแต่ว่านะครับมันจะมีปัญหาอย่างนี้ว่า เกษตรกรของไทยเราก็จะพบว่า หาซื้อปุ๋ยได้ยาก มีเงินบางทีก็ซื้อไม่ได้ นะครับราคาปุ๋ยก็จะแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในเรื่องของการซื้อปุ๋ยในการซื้อพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยพวกนี้จะพุ่งสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วมันเลยจะทำให้กลายเป็นว่าต่อให้มี ความสามารถขายสินค้าราคาสูงขึ้นต้นทุนมันจะสูงขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ กับเกษตรกรแล้วเป็นการเกิดขึ้นซ้ำซ้อนกับปัญหาในเรื่องของท่องเที่ยวซึ่งยังไม่ฟื้น เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศไทย นี้ถามว่าในแง่ของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มีการเตรียมตัววางแผนอะไรกันไว้หรือไม่เนี่ย ผมมีความเห็นนะครับอาจจะว่าอาจจะวิจารณ์ในมองท่านในแง่ลบหน่อยเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าลักษณะของการทำงานเนี่ยของรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีของสงคราม รัสเซีย-ยูเครนนั้นเนี่ย มันออกมาคล้ายกับสิ่งที่ท่านทำในสมัยแรกๆเนี่ยของวิกฤตโควิด คือแทนที่จะ ไปดักทางปัญหาล่วงหน้า สัก 3959 นะครับพยายามจะคิดล่วงหน้าว่าไอ้ตรงนี้นะครับในอนาคตเนี่ยอีก3เดือน6เดือนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเราจะพบว่าในวิกฤตโควิดโดยเฉพาะยิ่งในช่วงแรกเนี่ยท่านเดินตามหลังโควิดเนี่ยประมาณ1หรือ2ก้าวอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่าคือจะทำงานก็คือว่าอ๋อรอให้ตรงนี้เกิดแล้วก็ เอาปะผุ นะกลายเป็นว่าปะผุ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการทำงานแบบนี้เนี่ยมันไม่ทันเหตุการณ์ ไม่ได้เตรียมตัวในการแก้ปัญหาแล้วลักษณะของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจากวิกฤตรัสเซีย-ยูเครนเนี่ยถ้าไม่วาง ขบวนการคิดอ่านในการแก้ปัญหาเอาไว้แต่เนิ่นๆตั้งแต่สงครามเริ่มต้นก็จะช้าไปแล้วครับ มันก็จะแบบเดียวกันกับวัคซีนเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยกว่าตั้งใจว่าจะไปจองวัคซีนมันก็ไม่ทันแล้วต้องไปอยู่ท้ายคิว <coughs> ไปต่อคิวเขาเนี่ยอยู่ตอนท้าย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับผมเอง ก็มีความเห็นว่าในส่วนของรัฐบาลที่ผ่านมานั้น การติดตามสถานการณ์แล้วการมาเล่านะครับ วิเคราะห์ เน้นให้ประชาชน ผู้ประกอบการทั้งขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยได้ตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมีน้อยเกินไปครับ มีน้อยมากเกินไป แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ยัง พูดง่ายมันเน้นเฉพาะในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเดียวคือในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับซึ่ง ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งภาพรวม และนี่มีปัญหาอีกประการหนึ่งคือถ้าดูตามนี้เนี่ยนะครับ วิธีการที่ ประเทศไทยเนี่ย จะผ่าวิกฤตนะครับผ่านวิกฤตเนี่ยทั้งในเรื่องของโควิดเนี่ยกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาเต็มที่นะครับ แล้วเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเวลานี้เนี่ย การทำธุรกิจการทำเศรษฐกิจโลกเนี่ยระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันกำลังจะเดินแยกกันเนี่ยเป็นถนน คู่ขนานคนละสายจากเดิมที่มันเป็นการจับมือเดินถนนสายเดียว แล้วก็ใช้ขบวนการโลกาภิวัตน์เวลานี้มันจะกลายเป็นว่าสองค่ายเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นเดินถนนคนละสาย ทั้งในแง่ของการค้าทั้งในแง่ของการลงทุนทั้งในแง่ของการผลิตอุตสาหกรรม แล้วเวลานี้ที่เห็นชัดก็คือในแง่ของเทคโนโลยี ในแง่ของเทคโนโลยีโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของโทรคมนาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับ ผลกระทบเนี่ยต่อประเทศในเอเชียโดยเฉพาะยิ่งประเทศอย่างไทยอย่างนี้ซึ่งเดิมเนี่ยเราอาศัย นโยบายที่เราเรียกว่า ลูกโซ่ ห่วงโซ่อุปทานก็คือ supply chain ที่ประเทศในเอเชียนั้นเนี่ยนะครับมีการใช้ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ประเทศหนึ่งก็ทำชิ้นส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยไปประกอบอีกชิ้นส่วนแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับดึงกันเนี่ยนะครับเชื่อมกันเนี่ยเป็นโครงข่าย ในอนาคตเนี่ยโมเดลเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่สดใสเท่าเดิม มันจะกลายเป็นว่ามันจะมีธุรกิจหลายอย่างซึ่งสหรัฐเขาต้องการจะดึงกลับไปแล้วไปผลิตในสหรัฐเองยุโรปก็ต้องการจะดึงกลับไปเนี่ยไปผลิตในยุโรปเองตรงนี้จะกระทบในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยในจีนแล้วก็ในภูมิภาคนี้ทั้งหมดด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับ ในแง่ของการปรับตัวเนี่ยในแง่ของชุมชนเนี่ยเราจะมีปัญหาว่า เราจะต้องคิดอ่านว่าชุมชนนะครับในเมื่อ ไอ้ภาพรวมเนี่ย ของการแข่งขันโลกเนี่ยมันจะแบ่งลักษณะอย่างที่ผมบรรยายเมื่อกี้แล้วเนี่ย แต่ละชุมชนในประเทศไทยเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรตรงนี้ไม่ได้มีการคิด แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการคิดนะครับแล้วเราคิดว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องหาทางช่วย ให้ผู้ประกอบการ ทั้งขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับเขามีเวลาหายใจ ในการที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องมีวงเงินที่จะเอามาช่วยเหลือ ประชาชนไม่ใช่ประชาชนในแง่ช่วยเหลือในลักษณะเป็นการกระตุ้นอุปโภคบริโภคนะครับ แต่ว่ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการเนี่ยในการที่จะทำให้เขาปรับตัวรองรับ ภาพทัศน์นะครับฉากทัศน์เนี่ยในการค้าขายที่จะเปลี่ยนไปในอนาคตของโลกเนี่ยได้ ตรงนี้ต้องใช้เงินครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีการใช้เงินไปเยอะมากแล้ว สร้างหนี้สาธารณะของประเทศเนี่ยนะครับขึ้นไปเนี่ยจนกระทั่งติดเพดาน แล้วหนี้สาธารณะที่ท่านสร้างเนี่ยรัฐบาลเดียวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับในตลอด คือในนายกรัฐมนตรีคนเดียวเนี่ยอยู่มา8ปีนั้นเนี่ยสร้างหนี้มากกว่ารัฐบาลในอดีตเนี่ยซึ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ 3-4 รัฐบาล เรียกว่าสร้างหนี้รัฐบาลเดียวเนี่ยนะครับเหมา มากกว่ารัฐบาลในอดีตแต่
รวมกันใช่ไหมคะ
รวมกัน มากกว่ารัฐบาลในอดีต 3-4 รัฐบาลนี่รวมกันแต่ว่านะครับหนี้ที่สร้างเนี่ยมันไม่ได้เอาไปทำให้เกิดประสิทธิภาพไม่ได้ทำให้เกิดรายได้เท่าที่ควร หนี้ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยเอาไปเพื่อการกินการใช้การอุปโภคบริโภค มากเกินไป มันเลยกลายเป็นว่าไปกระตุ้นเนี่ยนะครับให้มีการกินการใช้ก็แน่นอนทำอย่างนั้นเนี่ยในแง่ของคนกินคนใช้เขาก็มีความพอใจ ในแง่ของธุรกิจมันก็จะมีรายได้เข้ามาเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นรายได้เฉพาะปีนี้ แต่มันไม่ได้ช่วยให้เขาปรับตัวไม่ได้ช่วยให้เขามองไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ การเอาเงินกู้เนี่ยมาใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนั้นเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับไฟไหม้ฟาง เกิดผลดีทำให้ตัวเลข GDP ดีขึ้นแต่ก็เฉพาะไตรมาสนี้ พอพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าประชาชนจะว้าเหวแล้วยิ่งมาเจอปัญหา รัสเซียยูเครนเนี่ยรัฐบาลขณะนี้มันก็จะหมดสายป่าน เพราะว่าเอาไปทุ่มใช้ในเรื่องไม่เป็นเรื่องมา ซะจนมากมาย จนไม่เหลือที่จะเอามาใช้ในเรื่องจริง เอาไปในเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย นะครับในความเห็นผมเนี่ยนะครับรัฐบาล จำเป็นจะต้องมีแผนการในการเตรียมตัว เพื่อจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเนี่ยสงครามรัสเซีย-ยูเครนเนี่ยอีกมากมายหลายด้าน แต่หมดกำลังซะแล้วเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ถึงแม้ท่านจะมีความภูมิอกภูมิใจว่าเนี่ยท่านเอาเงินที่กู้มาเนี่ยใส่ลงไปในมือประชาชนแต่มันใส่ลงไปเพื่อกินเพื่อใช้กินใช้เสร็จถ่ายออกมามันก็จบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิด ความยั่งยืนในระยะยาวครับ